ในป่าลึกอันเงียบสงัด ท่ามกลางหมู่พฤกษาเขียวขจีที่โอบล้อม หลวงปู่ท่านหนึ่งกำลังเดินธุดงค์ด้วยจิตอันสงบ ท่ามกลางเสียงนกร้องเจื้อแจ้ว และลมที่พัดพลิ้วแผ่วเบา ทันใดนั้นเอง เงาร่างลายพาดกลอนอันน่าเกรงขามก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า เป็นเสือโคร่งเจ้าป่าผู้สง่างาม ดวงตาคมกริบจ้องมองมาที่หลวงปู่ แต่หลวงปู่กลับมิได้แสดงอาการหวาดกลัว หากแต่ท่านนั่งลงอย่างสำรวม วางย่ามที่บรรจุอาหารอันน้อยนิดลง ด้วยความเมตตาอันเปี่ยมล้น หลวงปู่หยิบข้าวเหนียวปั้นหนึ่งยื่นไปข้างหน้า ท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุม มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นระรัวของใครบางคน ที่อาจไม่ใช่หลวงปู่ เสือโคร่งค่อยๆย่างสามขุมเข้ามา มันก้มลงดมข้าวเหนียวอย่างพินิจพิเคราะห์ ก่อนจะค่อยๆกินอย่างอ่อนโยน ไม่น่าเชื่อ เสือร้ายกลับกลายเป็นมิตร มันเลียอุ้งเท้าด้วยความพึงพอใจ แล้วส่งเสียงครางเบาๆ ราวกับจะขอบคุณ หลวงปู่แย้มยิ้ม ท่านแบ่งปันอาหารส่วนที่เหลือให้แก่เพื่อนต่างเผ่าพันธุ์อย่างไม่ลังเล ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือความสงบที่สัมผัสได้ ความเคารพที่ส่งถึงกัน แม้จะต่างสายพันธุ์ แต่ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยเมตตา ความหวาดกลัวกลับถูกแทนที่ด้วยมิตรภาพอันน่าอัศจรรย์ใจ เหตุการณ์นี้มิได้ถูกเล่าขานแก่ผู้ใด แต่มันได้บันทึกไว้ในหัวใจของผู้ที่ได้พบเห็น เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความเมตตาคือพลังอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถเชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งเข้าไว้ด้วยกัน แม้แต่กับเจ้าป่าที่คนทั่วไปล้วนเกรงกลัว